สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Home Hug ของเรานะครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ผมก็กักตัวอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ ในฐานะแรงงานต่างชาติที่จะมาทำงานที่ประเทศไต้หวันนะครับ แล้วก็จึงอยากจะมาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมมานะครับสำหรับพี่น้องแรงงานไทยที่จะมาทำงานที่ประเทศไต้หวันนะครับ ว่าเราต้องเตรียมอะไรมาบ้างสำหรับในการกักตัวที่จำเป็นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คืออันนี้ประสบการณ์ของผมเองนะครับสำหรับ ข้อมูลอาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างสำหรับท่านใดที่ทราบรายละเอียดที่นอกเหนือจากนี้หรือว่ามากกว่านี้ก็สามารถชี้แนะมาได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องแรงงานไทยที่กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางมาทำงานที่ประเทศไต้หวันนะครับ เพื่อที่จะได้เตรียมว่าเราจะเอาอะไรมาบ้างในการกักตัวนะครับ ครับคุณผู้ชมสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องเตรียมมานอกจากเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผงซักฟอก สบู่ แล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัวของเราแล้วนะครับ สิ่งจำเป็นที่จะต้องเตรียมมาสำหรับผมเองนะครับ อันนี้เอาเป็นจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ที่เราจะต้องนำมาใช้หรือว่านำมากินในช่วงที่เรากักตัวอยู่ในโรงแรม หรือว่าสถานที่กักตัวนะประเทศไต้หวันนะครับ ก็มีสิ่งจำเป็น ที่ควรจะนำมาด้วยก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ อันนี้คือหน้ากากอนามัยนะครับ เราควรจะนำติดตัวมาด้วยอย่างน้อย 100 แผ่นนะครับ หรือว่า 2 ห่อ ก็คือสามารถใช้ในที่กักตัวแล้วก็นำออกไปใช้ข้างนอกได้นะครับ เพราะว่าช่วงแรกเราอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าเราจะต้องไปซื้อที่ไหนหรือว่า เราอาจจะไม่รู้ที่รู้ทางนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งมาที่ไต้หวันใหม่ ๆ นะครับ อันนี้ก็คือจำเป็นอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ควรจะมีชนิดแบบผ้าเอาไว้ด้วยนะครับ ชนิดแบบผ้านะครับ เผื่อไว้สำรองในกรณีที่แบบนี้มันหมดนะครับ เราก็จะสามารถนำมาใช้ได้นะครับ แล้วก็ เจลแอลกอฮอล์นะครับ เราก็นำมาได้นะครับ แล้วก็ นอกจาก อุปกรณ์สุขอนามัยแล้วนะครับ เราก็ควรจะมีเรื่องเกี่ยวกับปากท้องของเรานะครับ เราก็ควรจะมีอันนี้นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่ามาม่านะครับ ขอย้ำนะครับว่าเน้นเป็นซองแบบนี้นะครับ ไม่ควรจะนำที่เป็น แก้วหรือว่าเป็นคัพนะครับ หรือว่าเป็นถ้วยมานะครับ เพราะว่า มันจะมีเศษเนื้อหรือว่าชิ้นส่วนของเนื้อสัตว์ อยู่ในนั้นนะครับ เพราะว่ากฎหมายของไต้หวันเขาก็จะห้ามนำผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ เครื่องปรุงที่ทำจากเนื้อสัตว์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากพืชผักและผลไม้ไม่ว่าจะเป็นสดหรืออบแห้งนะครับ ต่างๆนะครับ ไม่สามารถนำเข้ามาได้นะครับ เพราะว่ากฎหมายที่นี่เขาจะเข้มงวดมากนะครับ เกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์พวกสัตว์แล้วก็พืชนะครับ เราไม่สามารถนำเข้ามาได้ นอกจากจะผิดกฎหมายแล้วเสียค่าปรับแล้วนะครับ มันก็ไม่คุ้มนะครับกับการที่เราจะต้องเสี่ยงนำเข้ามานะครับ ก็ขอย้ำพี่น้องด้วยนะครับ ใครที่กำลังจะเดินทางหรือว่าเตรียมกระเป๋า จะมาทำงานที่ไต้หวันก็ขอเน้นย้ำนะครับ อย่างรถนี้นะครับ ขอเน้นว่าเป็นรถนี้นะครับ เพราะว่ารถนี้ผ่านเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรสหมูสับ เห็นเขาบอกว่าจะต้องเอา ผงปรุงรสออกนะครับ เหลือแต่เส้นนะครับ แต่รสนี้ผ่านได้นะครับ สำหรับมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เราก็ควรจะเตรียมมาให้เพียงพอสำหรับที่เราจะกินในช่วงกักตัวนะครับ อย่างของผมนี่ก็เตรียมมาทั้งหมดประมาณ 20 กว่าห่อนะครับ แล้วก็ เมื่อเรามีมาม่าแล้วเราก็ควรจะมี ถ้วยสำหรับลวกมาม่าครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นพลาสติกที่สามารถทนความร้อนและก็สามารถใส่อาหารได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบทัพเปอร์แวร์นะครับ หรือว่าใครไม่มีอาจจะซื้อเป็นแบบถ้วยและก็จานนะครับ แยกกันแล้วก็เอามาปิดกันได้อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ลวกมาม่าสำหรับกินนะครับ เพื่อประทังชีวิตนะครับ ในการกักตัวนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับก็คือจะไม่คุ้นชินกับรสชาติอาหารที่ไต้หวันนะครับ เพราะว่ารสชาติอาหารที่ไต้หวันก็อร่อยนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่คุ้นชินนะครับ ก็สามารถมีมาม่า หรือว่าบะหมี่ซอง ช่วยให้เรารอดชีวิตได้จากการกักตัวนะครับ นอกจากเรามีถ้วยแล้ว เราก็จะต้องมี ช้อนนะครับ กับส้อมก็ได้ หรือว่าใครจะมีช้อนก็ได้ที่เรากินที่บ้านหรือว่าที่เราถนัดนะครับนำติดตัวมาด้วยอย่างละ 1-2 ชุดก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็นำติดตัวมา 1-2 ชุดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอามาใช้กินอาหารนะครับ เพราะว่าที่ไต้หวันนะครับ อย่างที่กักตัวของผมอาหารเขาก็จะเสิร์ฟมาแค่อาหารแล้วก็ตะเกียบแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่ถนัดใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถใช้ช้อนของเรา ส้อมของเรากินอาหาร เองได้นะครับ แล้วเรามีอุปกรณ์เหล่านี้แล้วนะครับ เราก็จะมี นี่นะครับ น้ำยาล้างจานชุดเล็กๆนะครับเอามาไว้สำหรับล้างภาชนะของเราหรือว่าจานชามหรือว่าถ้วยของเรานั่นเองนะครับผู้ที่ชอบดื่มกาแฟนะครับก็ควรจะเตรียมกาแฟซองสำเร็จรูปแบบนี้นะครับแล้วก็แก้วสำหรับชงกาแฟไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่กักตัวบางที่อาจจะไม่มีไว้ให้บริการนะครับแล้วก็ควรจะเตรียมของเรามาเองนะครับเพื่อที่เราจะได้กักตัวอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สำหรับบางที่นะครับเขาจะไม่มีกาน้ำร้อน หรือว่าเครื่องทำน้ำร้อนให้เรานะครับเราก็จะต้องเตรียม กระบอกเก็บความร้อนหรือว่ากระบอกใส่น้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยเตรียมมาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะขอน้ำร้อน เพื่อมาต้มมาม่าของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือสามารถเก็บน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะครับ ซึ่ง แต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับที่ของผมก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเขาก็จะกำหนดเวลาให้นะครับว่า เวลาเท่าไหร่สามารถเอากระติกไปวางไว้หน้าห้องได้นะครับและขอย้ำนะครับว่าเราจะไม่สามารถออกไปจากห้องได้นะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆยกเว้นฉุกเฉินภัยพิบัตินะครับไม่ว่าคุณจะก้าวขาออกไปจากห้องอาจจะมี เจ้าหน้าที่มาจับตัวคุณแล้วก็เสียค่าปรับแล้วก็ส่งกลับประเทศไทยนะครับขอย้ำนะครับพี่น้องให้เตรียมตัวและเตรียมใจเอาไว้นะครับสำหรับผู้ที่จะมาทำงานในประเทศไต้หวันก็ขอให้อดทนกันด้วยนะครับนอกจากสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้แล้วนะครับสิ่งจำเป็นอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ขนมขบเคี้ยวก็สามารถนำเข้ามาได้นะครับ อย่างผมก็เอาแบบพวกนี้เข้ามาเห็นไหมครับ อันนี้เป็นขนมเลนะครับซึ่งเป็นหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้หรือว่าจะเป็นพวกช็อกโกแลตอย่างนี้นะครับ นี้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ขนมพวกแบบนี้ ก็สามารถนำเข้ามาได้นะครับเผื่อที่เราจะได้หิวหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถกินแล้วก็ มีความสุขในการกักตัวได้นะครับและขอย้ำสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่หรือว่าดื่มสุรานะครับก็คือเขาจะห้ามโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับการดื่มสุราหรือว่าสูบบุหรี่นะครับซึ่ง คุณก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับถ้าเลิกได้ก่อนก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเลิกไม่ได้ก็คือก็ต้องเตรียมตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นหมากฝรั่งหรือว่าลูกอมอย่างนี้นะครับควรเตรียมมาให้พร้อมนะครับสำหรับการกักตัวนะครับเพราะว่าคือคุณจะไม่สามารถ สูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุราได้นะครับแล้วก็ของจำเป็นเหล่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าบางที่อาจจะ ให้เจ้าหน้าที่หรืออะไรซื้อได้หรือเปล่า แต่ว่าเราก็ไม่ควรรบกวนนะครับ หรืออาจจะมีราคาสูงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่สำหรับผม ผมก็เตรียมมาให้พร้อมเลยนะครับ จากเมืองไทยนะครับ เราก็จะได้กักตัวอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังไปทำงานเพื่อหาเงินกลับบ้านเรานะครับ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องแรงงานชาวไทยที่กำลังจะมาทำงานที่ประเทศไต้หวันนะครับ หรือว่ากำลังเตรียมความพร้อม หรือว่ากำลังคิดที่จะจัดกระเป๋ายังไงนะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ที่กำลังจะเดินทางมาประเทศไต้หวันนะครับสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของปลั๊กไฟแล้วก็โทรศัพท์นะครับ ก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีความเห็นหรือว่าจะเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องแรงงานไทยนะครับ ที่กำลังจะเดินทางมาประเทศไต้หวันนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยณที่นี้นะครับ ขอขอบคุณแล้วก็ขอใช้คำว่าสวัสดีครับ